ใครชอบทานพะโล้มารวมกันตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าสามีเจ๊หมูนางลงมือทำพะโล้โบราณ จะบอกว่าน้ำพะโล้ของสามีเจ๊หมูเนี่ยเข้มข้นมาก หอมกลิ่นเครื่องเทศไปสามบ้านเจ็ดบ้านหรอ หมูสามชั้นก็ชิ้นใหญ่เต็มคำ เต้าหู้นุ่มๆฉ่ำๆแบบสุดๆ ถ้าใครไม่เชื่อไปทำอาหารพร้อมกับนางกันเลยค่ะ เริ่มจากนำพริกไทยดำใส่ลงในครก แล้วก็ค่อยๆบดๆตำๆให้พอหยาบนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก ต่อไปใส่กระเทียม รากผักชี แล้วก็โขลกไปเลยค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดี ละเอียดแล้วก็ผสมเข้ากันพอประมาณ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาค่ะนำหมูสามชั้นมาหั่นแบ่งครึ่ง แล้วก็ค่อยๆหั่นแบ่งให้เป็นชิ้นๆขนาดเต็มๆคำ ใครชอบทานสามชั้นมากเนี่ยจะใส่มากกว่านี้ก็ได้เลยนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปนำไข่ต้มที่เราได้ต้มทิ้งไว้มาปอกเปลือก ถ้าปอกในน้ำจะทำให้ปอกง่ายขึ้น แล้วก็ไข่ต้มของเราจะออกมาสวยงาม น่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มทำพะโล้ของเรากัน เทน้ำมันลงในหม้อ ตามด้วยสามเกลอที่เราได้โขลกไว้ลงไป แล้วก็อบเชย โป๊ยกั๊ก ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ให้ตัวเครื่องเทศของเรากระจายตัวออกจากกัน แล้วก็มีกลิ่นหอม เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ผงพะโล้ ผงปรุงรส และก็ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงของเราเนี่ยเข้ากันดี กลิ่นหอมทั้งเครื่องเทศแล้วก็เครื่องแกงไปทั่วบ้านเลยค่ะ จากนั้นใส่สามชั้นที่เราได้หั่นไว้ลงไป ผัดผัดไปเรื่อยๆจนสามชั้นของเราเริ่มสุก ขั้นตอนนี้เร่งไฟให้แรงขึ้นได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป คนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันอีกสักเล็กน้อย ต้มไปจนเดือดได้ที่เลยค่ะ จากนั้นตามด้วยเต้าหู้พวงใส่ลงไปได้เลย คนให้เต้าหู้ชุ่มน้ำพะโล้เลยนะ จากนั้นตามด้วยไข่ต้มค่ะใส่ลงไปได้เลยค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน ต้มไปสักพักให้น้ำพะโล้ของเราซึมเข้าเนื้อส่วนผสมทุกอย่างในหม้อ เท่านี้ก็พร้อมตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พะโล้โบราณหอมๆรสชาติเข้มข้น เครื่องแน่นไม่ว่าจะสามชั้นชิ้นโต ไข่และก็เต้าหู้ที่ต้มจนเข้าเนื้อ ทานคู่กับข้าวสวยก็คือกลมกล่อมอร่อยมากเลยจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ